I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
แต่บอสไม่เรียนเหรอ8 โมงแล้วเนี่ย
9 โมงเลย9 โมงไปเรียนกลับประมาณ11 โมง
เฮ้ยบอสมันลงว่ะ
มีคนหนึ่งนะ
โหตีหนึ่งเลยอะสาม
ตีหนึ่งสองตีสี่อ๋อสี่ตัว
เชี่ยมันลงที่เดียวใจลงมันใจตรงกันขนาดนี้เลยเหรอวะ
ห้าตัว
โอ้โหอย่าลงบนหลังคาไอเวนเอ้ย โอ้โหจบแล้วบอส ทำไมมันต้องจบตาด้วยวะ
หาปืนอยู่บ้านหาปืนอยู่รอแป๊บนึง ได้ลูกซองแล้วได้ลูกซองแล้ว ไม่ใช่นี่หว่าปืนพกเฮีย ไหนอยู่ไหนมี15 นัด
เอาแม่งอยู่หน้าบ้านไปแล้วมอส
สี่คนนะตรงนั้น
น็อกหนึ่ง
ไปสู้ไปก่อนมาเจอตัวหนึ่งมันวิ่งหนีบอสอยู่เว้ย วิ่งหนีบอสอยู่เว้ย
โอ้ไปน็อกด้วย
<laughs> I will kill you
น็อกช่วยด้วยไปมาฆ่าไปแล้ว
ไปกำลังไปไป
ไม่มาตาย จบแล้วมอส ไปฆ่าหนึ่ง
มอสได้ตัวหนึ่งละ ใจมันตรงกันอ่ะไป
น่ะ น่ะน่ะมอสน่ะ ทิ้งไปน่ะ
โอ้โหมอสมีแต่ปืนพกไงมอสเพิ่งยิงได้โฟเนี่ย
โลแล้วไอ้นั่นโลแล้วมอสไม่มียาแน่นอนยิงกันเดียวตาย
ช่วยด้วย
มาแล้วต้ามาแล้ว
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งข้างหน้าหน้าบ้านได้เลยอ่ะ
น็อกแล้วน่ะมีตัวน็อกอะ
มันยิง
ไหนวะ
น็อกขวาเบื่อ มอสอะ
ขวาขวาหน้าบ้านตัวหนึ่งนะพี่เดี๋ยวเพิ่งช่วยนะขวาข้างหน้าอ่า
ค่ะ
มันหายไปแล้วช่างมันต้ามาก่อนต้าช่วยก่อน
นี่เพื่อนมันน็อกเหรอ
เอ้า พี่จะตกใจจังว่าต้า ตายตาย โอ้เกือบไม่รอดไบร์ท <laughs> ไบร์ทรีบไปไหนเนี่ยไบร์ท โอ้โหเงียบเลยไบร์ทฮัลโหล <laughs> กูมีแต่ปืนพก โอ้โห
พี่มาเอามัน